Hi students สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ป .5 ของครูดิวทุกคนนะคะ วันนี้ก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานเนาะ เมื่อวานครูดิวได้ให้ตัวอักษรที่แทนภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ เป็นการเรียน phonics เบื้องต้นไปแล้ว ซึ่งเมื่อวานเด็กๆได้ทำอะไรกันไปนะคะ ได้หาตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ยกครบ 26 ตัวแล้วนะคะ A ถึง Z เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่อักษรเสียง phonics เข้าไป โดยถ้าตัว B มันคือบอใบไม้ถูกต้องไหมลูก แล้วก็มาใส่เสียง phonics คือเสียงเออก็กลายเป็นเบอร์นะคะ เป็นเบอร์แทนด้วยบอใบไม้ในภาษาไทยนั่นเองนะคะ ตัว D เป็นดอเด็กดอ ed ใช่ไหมคะ คือตัวดอเด็กก็คือ the นะคะ ใช้ตัวดอเด็กแทนในภาษาไทย ซึ่งเด็กๆจะต้องหาคำศัพท์ตัวอักษรยกตัวอย่างมาให้ครูดิวด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อวานครูดิวทำให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำตามครูดิวได้เลย ส่วนวันนี้นะคะ เราจะมาเจาะจงเรื่องการเรียนตัว A sound ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นตัว A เนี่ย เราออกเสียงแอะถูกต้องไหมคะ ถ้าเป็นตัว A เราออกเสียงแอะแน่นอนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยครูดิวให้ทำอะไรนะคะ ไอ้ที่ครูดิวเขียนอธิบายด้านล่างเนี่ยครูดิวจะให้เด็กๆทำใส่สมุดนะคะ ให้เด็กทำใส่สมุดอย่างไรนะคะ อย่างไรนะคะ ซึ่งตัวแรกเลยเนี่ยคำนี้เลยนะคะ C A N นะคะ C A N แบบนี้นะคะ ให้เด็กเขียนใส่สมุดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เขียนด้านล่างนะคะ ตัว C แทน k โอเคไหม ตัว C แทน k ตัว N คือ a ถูกต้องไหมคะออกขอโทษตัว A คือ a และตัว N คือ n นะคะ ตัว N คือ n จะกลายเป็น k at t can นะคะ cat k at t can คำนี้อ่านว่า can แบบนี้นะคะลูก แบบนี้พอได้ไหม แทนทีละตัวเลย หยิบทีละตัวมาลงมานะคะ ตัวต่อมาคือตัวที่ 2 คือคำว่า fan นั่นเองนะลูกนะ หนูก็ใส่สมุดเลยค่ะนะคะแฟนแทนทีละตัวอย่างเช่นที่ครูดิวแทนให้ดูนะ ตัวแรกค่ะ for fun นะคะ แล้วแทนคือ f ถูกต้องไหมคะ f นะคะ ตัวนี้คือตัว A คือออกเสียงว่า at นะคะ และตัว N ออกเสียงว่า n นะคะ ฉะนั้นถ้าเป็น f at n ออกเสียงว่า fan ถูกต้องค่ะ แบบนี้เลยค่ะทำลงใส่สมุดทุกคำเลยนะคะ และเรามาลองดูกันนะคะ มีทั้งหมด 30 คำนะคะ แล้วลองมาดูกันนะคะว่าเด็กๆจะสะกดได้ถูกกี่คำนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ไล่ไปแต่คำที่ 1 นะคะคำที่ 2 ไล่ลงมาในสมุดถึง 30 คำเลยนะคะ และเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาถ่ายรูปลงอัลบั้มนะคะ และเดี๋ยวครูดิวจะตรวจให้ว่าใครสะกดถูกไม่ถูกอย่างไรนะคะ แล้วเดี๋ยวครูดิวจะสอบอ่านด้วยนะคะ ฉะนั้นต้องสะกดทุกคนนะคะ อย่างเช่นมาดูคำที่ 3 นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ m a n man นะคะ ถ้าใครเขียนถูกนะคะ เขียนลงไปในสมุดเลยนะคะ ทั้งหมด 30 คำเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ครูดิวไว้สะกดอ่านนะคะ ครูดิวจะสอนอ่าน 1 รอบไปพร้อมๆกันนะคะ และพวกเราทำลงในสมุดโอเคเนาะ ตัวที่ 3 นะคะ m นะคะ ตัวนี้คือตัว m นะคะ m a n man โอเค ตัวนี้ตัว p ค่ะ ออกเสียง p โอเค p a n pan โอเค คำอ่านนะคะ เป็นคำอ่านเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ตัว v ค่ะ กัดปากเลยค่ะ b A N van ถ้าใคร มั่นใจว่าตัวเองอ่านได้เขียนลงไปเลยนะคะตามที่ครูดิวบอกเลยนะคะ J A M jam โอเค J A M jam ครูดิวมาจากไหน เอามาจากหน้าที่1นั่นแหละค่ะที่ครูดิวให้พวกเราทำเมื่อวานนี้นะคะ ตัว Y ค่ะออกเสียงเยอะโอเคเยอะ a m yam เห็นไหมถ้าเราสะกดแบบนี้จะอ่านง่ายมากนะคะ h a m ham โอเค J A M dam B A T bat ตามนั้นเลยนะคะ เอ๊ะครูดิวไปอ่านมาจากไหนนะคะครูดิวก็อ่านจากใบงานเมื่อวานที่ครูดิวให้พวกเราแทนตัวอักษรนั่นแหละค่ะ ตัวนี้ค่ะ k นะคะจะเสียง k นะคะ a นะคะคือตัว a นั่นเองและตัว t ออกเสียง t cat k at t cat โอเค คราวนี้เราก็จะได้คำอ่านทุกคำแล้วนะคะทำข้อ 1 ถึงข้อ 30 ลอกคำอ่านคำศัพท์ของแต่ละตัวลงมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็เว้น1บรรทัดเพื่อเขียนคำอ่านค่ะ ตามนี้ที่ครูดิวทำยกตัวอย่างให้ดูเลยนะคะ เมื่อใครเสร็จแล้วถ่ายรูปลงอัลบั้มของตัวเองเลยนะคะ เท่านี้เองไม่ยากเลยนะคะ ฝึกการอ่านง่ายๆ เริ่มจากตัว a ก่อนเลยนะคะ ตัว a ตัว a ของเราก่อนเลยนะคะ โอเค อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ เดี๋ยวครูดิวจะวางแผนนะคะ โทรวิดีโอคอลหาทีละคนเลย เพื่อที่จะสอบอ่านนะคะ ถ้าใครอ่านถูกต้องรับไปเลย 20 คะแนนนะคะ เดี๋ยวครูดิวจะบอกว่าครูดิวจะวิดีโอคอลเมื่อไหร่นะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ เมื่อเรานัดมาส่งงานกันนะคะครูดิวจะสอบอ่านวันนั้นเลยนะคะ โอเค เตรียมตัวให้พร้อมด้วย See you next time เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบายค่ะ